พี่น้องครับวันนี้ผมจะมาพูดถึงนะครับตามหัวคลิปที่เพื่อนๆสมาชิกได้ดูไปนะครับผมจะมาพูดถึงนะครับวาล์วออโต้กับบอลวาล์วนะครับวิธีการฉีดแก๊สนะครับน้องๆถามผมมานะครับว่าถ้าฉีดแก๊สกับวาล์วออโต้นะครับแล้วก็ตัวที่เป็นบอลวาล์วนะครับทำไมฉีดแก๊สนะครับใช้ท่อรังเพลิงขนาดเท่ากันแต่ว่าทำไมฉีดแก๊สนะครับมันไม่เหมือนกันมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับวันนี้ผมจะมีคำตอบให้นะครับและก็อีกอย่างหนึ่งครับเกี่ยวกับเข็มนะครับเข็มนะครับเข็มที่เราใช้กับหัวป้อนแก๊สทั้งตัวบอลวาล์วและวาล์วออโต้นะครับ สมาชิกถามมาว่านะครับเวลาใช้ไปนานๆแล้วทำไมความแรงมันลดลงนะครับมันเกิดจากสาเหตุอะไรนะครับก็เดี๋ยวผมจะมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกแล้วก็จะมีปัญหาอะไรบ้างนะครับสาเหตุอะไรเป็นยังไงวันนี้ผมมีคำตอบให้กับเพื่อนๆสมาชิกน้องๆมือใหม่ที่ถามมานะครับเพื่อนๆสมาชิกครับไปดูครับ สวัสดีครับสมาชิก Pvcgas ทุกท่านครับมาเจอกับผมอีกแล้วครับในช่องบาโจเก้าหนึ่งเก้าสาม DIY Pvcgas นะครับก็ที่ผมพูดเกริ่นไปเมื่อกี้ทำหัวคลิปนะครับก็น้องๆถามมานะครับเกี่ยวกับวาล์วออโต้ป้อนแก๊สครับเกี่ยววาล์วออโต้แล้วก็ตัวบอลวาล์วนะครับว่าเป็น ทำไมใช้ท่อรังเพลิงเท่ากันแล้วนะครับพอ เรามาใช้ตัวบอลวาล์วกับวาล์วออโต้แต่ทำไมเวลาเราป้อนแก๊สนะครับป้อนแก๊สมันไม่เท่ากันมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับนะวันนี้ผมจะมีคำตอบให้ครับนะแล้วก็ อีกปัญหาหนึ่งนะครับนะน้องๆถามมาว่าใช้ไปนานๆแล้วทำไมความแรงมัน drop ลงมันเกิดจากสาเหตุอะไรบ้างอันนี้ครับผมจะมาพูดถึง ชุดหัวป้อนแก๊สทั้งวานบอลวาล์ววาล์วออโต้แล้วก็ตัวเข็มนะครับมันมีสาเหตุก็จะเชื่อมต่อเชื่อมโยงกันนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้นะครับนะ สมาชิกน้องๆมือใหม่ถามมาในไลน์นะครับนะผมเลยเอามาตอบนะครับนะก็ถ้าเกิดว่าผม ปัญหานี้ที่ผมเอามา ให้เพื่อนๆสมาชิกได้ดูแล้วครับว่าว่าวิธีแก้มันเป็นยังไงก็ถ้าเกิดว่าถ้าไม่ถูกต้องยังไงก็สำหรับคนเก่าๆก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะก็ผมตามตามความเข้าใจของผมนะครับนะที่จะมาตอบคำถามให้กับน้องๆมือใหม่กับน้องๆสมาชิกทุกท่านนะครับนะที่ถามมานะครับนะก็เรามาทำความเข้าใจเกี่ยวกับแก๊สก่อนนะครับย้อนหลังไปก่อนก็หลายๆคลิปเคยทำไปแล้วนะครับแก๊สนะครับ ตามหลักจริงถ้าเป็นแก๊สกระป๋องเล็กอย่างนี้นะครับนะเราจะไม่พูดถึงกระป๋องย่อยนะครับนะถ้าเป็นกระป๋องเล็กอย่างนี้นะครับนะวิธีฉีดแก๊สผมบอกแล้วครับว่าห้ามคว่ำแล้วก็ห้ามนอนอย่างนี้นะครับนะเราต้องตั้งในลักษณะนี้คือเก้าสิบองศาให้ตูดอยู่ข้างล่างนะครับให้ ตัววาล์วอยู่ข้างบนนะครับแต่เวลาฉีดไปปุ๊บครับมันจะเป็นแค่อากาศ คือไอของแก๊สระเหยออกไปก็ผสมอากาศมันจะยิงติดนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราตั้งนอนนะครับนะก็จะเป็นไงครับ มันจะเป็นน้ำพุ่งออกไปนะครับนะถ้าคว่ำลงครับนะมันจะเป็นน้ำพุ่งออกมานะครับนะ มันจะไปผสมอากาศแล้วทีนี้มันจะยิงไม่ติดเพราะว่าแก๊สมันพุ่งเป็นละอองน้ำนะครับนะมันทำให้แก๊สมันเยอะกว่ามันมันไม่ระเหยเป็นไอนะครับนะก็จะทำให้มันมันจุดไม่ติด spark ไม่ติดในห้องเผาไหม้หรือห้องเพลิงนะครับนะก็คงจะเข้าใจนะครับนะเกี่ยวกับ แก๊สกระป๋องแก๊สเวลาเราฉีดนะครับนะเราต้องตั้งในลักษณะนี้เสมอนะครับเพื่อนผู้ชมครับนะ ไม่ว่าจะเป็น ป้อนแก๊สทางท้ายหรือท้ายลำทางท้ายหรือว่าทางด้านหน้าก็แล้วแต่นะครับเราต้องเวลาฉีดต้องอยู่ในลักษณะนี้เสมอนะครับแล้วทีนี้นะครับ เวลาฉีดแก๊สนะครับฉีดแก๊สบอลวาล์วกับวาล์วออโต้นะครับนะมันเป็นยังไงนะครับนะ น้องๆสมาชิกถามผมมานะครับนะถ้าเป็นบอลวาล์วพูดถึงว่าท่อรังเพลิงเท่ากันนะครับคุณผู้ชมครับโดยใช้บอลวาล์วกับวาล์วออโต้มาเปรียบเทียบกันนะครับนะ บอลวาล์วนะครับนะมันจะฉีดแก๊สได้ดีกว่านะครับนะพุ่งได้ดีกว่าแล้วก็แล้วก็มันฉีดได้น้อยกว่านะครับนะ เข้าไปในห้องเผาไหม้นะครับนะเลยถ้าเกิดว่าเป็น ตัววาล์วออโต้นะครับวาล์วออโต้มันจะ ฉีดแก๊ส เวลาฉีดแก๊สนะครับมันจะฉีดนานกว่าเยอะกว่าเพราะสาเหตุอะไรนะครับเพื่อนๆครับเพื่อนๆสมาชิกก็ต้องไปดู ตรงที่เป็น วาล์วตัววาล์วออโต้ก่อนนะครับว่าวาล์วออโต้รูมันจะอยู่ด้านข้างครับถ้าเป็นบอลวาล์วรูมันจะอยู่ตรงเลยครับบอลวาล์วก็จะฉีดแก๊สก็จะฉีดพุ่งตรงเข้าไปเลยในห้องเผาไหม้ครับแต่ว่าถ้าเกิดว่าจะเป็นตัว วาล์วออโต้นะครับรูมันจะอยู่ด้านข้างครับพอฉีดแก๊สพุ่งเข้าไปนะครับในชุดในวาล์วออโต้ครับแก๊สมันก็จะบานตามรู ออกไปด้านข้างครับนะและทีนี้ทำให้แก๊สมันบานขึ้นข้างบนทำให้ไม่มีแรงส่งเข้าไปในห้องเผาไหม้ไล่เพื่อไล่ไอเสียมันจะน้อยกว่านะครับเลยเราต้องฉีดลาดยาวๆหน่อยเพื่อจะให้มันไล่ไอเสียนะครับเพื่อนๆครับไปดูตามรูปภาพนะครับเพื่อนๆครับ
เพื่อนๆสมาชิกดูนะครับตัวที่เป็นบอลวาล์วนะครับบอลวาล์วนะครับมันจะพุ่งตรงไปเลยนะครับเพราะว่ามันจะไม่มีสปริงตัวที่เป็นวาล์วออโต้นะครับเห็นไหมถ้าเป็นวาล์วออโต้เพื่อนๆสมาชิกมันจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับพอฉีดเข้าไปปุ๊บครับแก๊สมันจะบานเพราะตรงที่ตูดของมันครับมันจะมีตรงรอยปิดนะครับเพื่อนๆสมาชิกครับ
ครับเพื่อนๆสมาชิกก็คงจะเห็นแล้วนะครับภาพประกอบระหว่างบอลวาล์วกับวาล์วออโต้นะครับเพราะบอลวาล์วผมบอกแล้วว่าพุ่งแก๊สเวลาเราฉีดแก๊สไปปุ๊บครับแก๊สมันจะพุ่งได้ดีกว่าตัวที่เป็นวาล์วออโต้เพราะวาล์วออโต้ตูดด้านในนะครับมันจะปิดและทีนี้มันจะมีรูด้านข้างครับพอแก๊สเข้าไปปุ๊บครับมันจะโบขึ้นข้างบนครับฉีดไปด้านข้างครับกว่ามันจะออกไปไล่ไอเสียเข้าไปในห้องแรกแล้วก็ไปห้องที่สองครับมันจะช้านะครับ มันไม่เหมือนกับตัวที่เป็นบอลวาล์วบอลวาล์วมันจะพุ่งได้ดีกว่านะครับไล่อากาศดีกว่าแล้วก็การฉีดแก๊สนะครับบอลวาล์วมันจะฉีดแก๊สน้อยกว่าสั้นกว่าแต่ถ้าเป็นวาล์วออโต้ครับเราต้องลากลากยาวสักหน่อยนะครับนะเพื่อจะให้มันไล่ไอเสียได้ง่ายนะครับเพื่อนที่กับก็คงจะเข้าใจนะครับนะก็มันจะมีข้อดีข้อเสียอย่างนี้ผมเคยทำคลิปไปแล้วนะครับเกี่ยวกับว่าบอลวาล์วกับวาล์วออโต้ข้อดีข้อเสียนะครับเพื่อนที่ครับ ก็คงจะเข้าใจนะครับว่าบอลวาล์วกับวาล์วออโต้ทำไมฉีดแก๊สมันไม่เหมือนกันนะครับว่าทำไมต้องวาล์วออโต้ มันต้องฉีดลากยาวสักหน่อยนะครับไม่เหมือนบอลวาล์วบอลวาล์วก็มันก็ฉีดแค่สั้นๆนิดเดียวครับมันจะ แก๊สจะพุ่งได้ดีกว่าก็คงจะเข้าใจนะครับเพื่อนที่ครับแต่ว่าวาล์วออโต้วาล์วออโต้มันจะเปลืองแก๊สสักหน่อยนะครับเพราะว่ากว่าเราจะฉีดนะครับไล่ไอเสียนะครับเพราะว่าผมบอกแล้วว่ามันจะพุ่งด้านข้างครับมันไม่เหมือนกับบอลวาล์วมันพุ่งตรงเข้าไปเลยก็เพื่อนๆสมาชิกคงจะเข้าใจนะครับแล้วทีนี้ มาพูดถึงว่า ข้อที่สองนะครับข้อที่สองน้องๆถามมาว่า ทำไมใช้ไปนานๆแล้วความแรงมัน drop ลงนะครับมันไม่ค่อยเสียเสียงมันไม่มันไม่ค่อยมันมันค่อยลงนะครับนะมัน drop ลงเสียงเสียงมันไม่ค่อยดังเหมือนทีแรกๆครับพอใช้ไปนานๆมันจะ drop ลง drop ลงแล้วก็เหมือนไม่กับไม่ค่อยแรงนะครับนะแล้วก็บางท่านก็อาจจะเจอปัญหาว่า มันจะไม่ติดนะครับนะ spark จะไม่ติดนะครับฉีดแก๊สเท่าไหร่มันก็ยังไม่ติดนะครับมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรนะครับนะก็ตามความเข้าใจของผมนะครับผมที่กับจากประสบการณ์นะครับนะก็บางทีบางท่านถามมาครับว่าผมก็ไม่ได้ตอบ นะครับเพราะว่าบางทีผมลืมนะครับก็ต้องขออภัยด้วยก็ปัญหาบางทีก็หลงหลงลืมลืมบ้างก็ต้องขออภัยด้วยนะครับนะแต่วันนี้ผมจะมาอธิบายว่าข้อที่สองครับว่าทำไม ความแรงมัน drop ลงใช้ไปนานๆความแรงมัน drop ลงแล้วก็บางทีมันก็จะไม่ติดมันเป็นเพราะสาเหตุอะไรครับสาเหตุมันอยู่ตรงนี้ครับวันนี้ครับ <coughs> สาเหตุมันอยู่ตรงนี้นะครับส่วนมากนะครับสาเหตุนะครับมันจะเป็นที่ เข็มนะครับผมนี้ครับเข็ม เข็มที่เรามาสวมกับตัวที่เป็นกระบอกแก๊สนะครับ นะครับเข็มตัวนี้จะมีปัญหาบ่อยมากที่สุดทำไมผมถึงพูดถึงว่าเข็มมันมีปัญหามากที่สุดนะครับเพราะว่ามันเป็นไงครับเราใช้ไปนานๆนะครับเข็มนะครับมันเกิดการอุดตันนะครับเพิ่มที่ครับหรือบางท่านนะครับทิ้งไว้นานๆนะครับ พอทิ้งไว้ข้ามคืนข้ามวันมันจะมีปัญหาคือฝุ่นมาเกาะนะครับนะฝุ่นมาเกาะหรือว่าบางทีก็ตั้งไว้ในที่ที่มีมดนะครับนะมดก็เข้ามาเดินเข้ามาทำรงทำรังก็แล้วแต่นะครับนะและทีนี้พอไปใช้ปุ๊บเราไม่ได้ทำความสะอาดนะครับนะ ฝุ่นข้างในนะครับนะมันก็จะไปเกาะเข้ามาในรูเข็มรูเข็มมันเล็กนิดเดียวนะครับเพื่อนที่กับบางทีเราอาจจะคาดไม่ถึงอาจจะมีฝุ่นเศษเล็กๆน้อยๆเข้าไปปุ๊บครับนะพอไปเกาะข้างในนะครับนะมันก็เป็นไงครับนะแก๊สมันก็ไม่ลื่นไหลครับมันออกแก๊สมันออกเหมือนกันครับแต่แต่ออกมันออกค่อยนะครับแต่พอแก๊สออกค่อยทีนี้ครับนะ ทำให้แรงที่พุ่งออกไปจากปลายเข็มนะครับมันไม่ผสม กับอากาศได้สัดส่วนของมันนะครับทำให้มันติดบ้างไม่ติดบ้างนะครับความแรงเลย drop ลงนะครับก็จะลักษณะอย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับเราต้องหมั่นดูแลตรวจเช็คเข็มบ่อยๆครับถ้าบางคนถ้าเพื่อนๆสมาชิกทำไม่เป็นว่าทำจะล้างไงก็เพื่อนสมาชิกก็ลองใช้กับตัวที่เป็นโซเนกแล้วกันครับฉีดจุ่มเข้าไปนะครับนะแต่อย่าจุ่มนานเดี๋ยวตัวนี้ที่เป็นพลาสติกมันจะละลายนะครับนะแล้วก็พยายาม ดูนะครับอย่าแย่เอาลวดอะไรเล็กๆถ้าไม่มีลวดก็พยายามจะ ก็พยายามจุ่มตรงที่เป็นเข็มตรงโซเนกนะครับนะจิ้มจุ่มเข้าไปแล้วก็ใช้แก๊สมาฉีดไล่นะครับฉีดไล่ทำความสะอาดนะครับนะเพื่อจะให้รูมันไม่อุดตันนะครับนะส่วนมากมันเกิดจากเข็มทั้งนั้นนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าสมาชิก แก้แล้วไม่หายนะครับนะถ้าแก้แล้วไม่หายผมแนะนำให้เปลี่ยนเข็มดีที่สุดนะครับนะเพราะ ถ้าเราใช้ไปนานๆนะครับเพิ่มที่ครับเข็มมันเกิดการสึกหรอเหมือนกันนะครับเกิดการอุดตันเราต้องไปเปลี่ยนเข็มด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่ามันแก้ปัญหาแล้วเราล้างแล้วมันไม่ได้ครับเราต้องไปเปลี่ยนเข็มนะครับเข็มเบอร์อะไรเราต้องใช้เข็มเบอร์นั้นมาเปลี่ยนนะครับนะ สลับเบอร์ก็พยายามอย่าสลับเบอร์ให้มันเยอะเกินไปก็บวกลบได้แค่หนึ่งเบอร์เท่านั้นเองครับก็คงจะเข้าใจนะครับนะแต่ถ้าเกิดว่าเราไปใช้เบอร์ยี่สิบสามแล้วนะครับนะเราไปใช้เบอร์ยี่สิบหกมันก็เกินไปครับมันก็ไม่ได้นะครับเพราะว่ารูอากาศ เวลาผสมฉีดแก๊สเข้าไปปุ๊บนะครับนะไปผสมกับรูอากาศนะครับจากระยะเข็มแล้วมัน จะไม่เท่ากันนะครับนะ ปริมาตรที่แก๊สพุ่งไปกับอากาศมันจะผสมไม่เท่ากันและทีนี้มันจะ ทำให้ไม่ติดนะครับ spark ไม่ติดในห้องเผาไหม้นะครับก็คงจะเข้าใจนะครับแต่ล้างแล้วไม่ได้ผลก็เปลี่ยนเข็มง่ายๆนะครับเพิ่มที่ครับส่วนมากมันก็จะไม่มีอะไรนะครับแต่แบบตัวที่ว่าเราใช้ไปแล้วทำไมความดับความแรงมัน drop ลง drop ลงมันเกิดจากตัวเข็มนะครับเพิ่มที่ครับมันไม่เกิดจากอะไรแล้วครับเข็มอย่างเดียวนะครับชุดหัวป้อนแก๊สพวกนี้ไม่มีปัญหาอะไรครับส่วนมากมันจะเกิดจากเข็ม ถ้าเกิดว่าใช้ไปนานๆความแรงมัน drop ลงนะครับนะหรือว่ามันจะไม่ติดนะครับแต่เราต้องไปดูขั้ว spark ด้วยนะครับนะขั้ว spark อย่าให้เป็นไฟสีอ่า สีส้มหรือว่าสีแดงครับมันจะไม่ว่าไฟนะครับเราต้องให้มันเป็นสีขาวหรือสีฟ้าจุดว่าไฟของมันจากเข็มขั้ว spark ครับก็มันมีปัญหาอยู่ตรงนี้ด้วยนะครับตรงนี้ครับเราต้องไปดูที่ขั้ว spark ด้วยแต่ถ้าเกิดว่าขั้ว spark มันปกตินะครับแสดงว่าเป็นเป็นเพราะเข็มครับนะเข็มเกิดการอุดตันอันดับแรกล้างก่อนนะครับนะถ้าล้างแล้วไม่หายเปลี่ยนเข็มแนะนำให้เปลี่ยนเข็มนะครับเพื่อนๆครับก็คลิปนี้สองคำถามที่น้องๆถามมาในทักไลน์ที่ผมมานะครับก็มีคำถามค้างอีกเยอะก็จะพยายามพยายามนะครับทยอยตอบแล้วกันนะครับคลิปนี้ก็สำหรับน้องๆมือใหม่ที่ถามมาครับคนเก่าๆต้องขออภัยอีกหนึ่งครั้งนะครับก็คงจะเข้าใจนะครับนะคลิปนี้มีประโยชน์ก็สิบไลค์เหมือนเดิมครับนะท่านใดที่ดูคลิปผมแล้วยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆด้วยครับนะ ผมจะมีรางวัลแจกใกล้แล้วนะครับนะเดือนนี้ผมจะมีมีรางวัลแจกแน่นอนก็ประมาณสัก ไม่หนึ่งรางวัลก็สองรางวัลครับนะเดี๋ยวผมจะแจกทีเดียวไปเลยนะครับนะก็ติดตามด้วยแล้วกันนะครับนะก็ท่านใดที่ยังไม่กด subscribe ก็กด subscribe ด้วยนะครับนะถ้าเกิดว่าท่านมาร่วมตอบคำถามชิงรางวัลแล้วท่านไม่กด subscribe ก็ไม่อ่า อ่าไม่มีสิทธิ์นะครับนะต้องเป็น อ่า เอฟ ซี ผมนั้นนะถึงจะได้มีสิทธิ์ตอบคำถามได้ชิงรางวัลนะครับทุกท่านครับก็เจอกันคลิปหน้าครับนะมีประโยชน์อะไรมีสาระอะไรมาฝากอีกก็ติดตามคลิปหน้าด้วยแล้วกันครับผมสวัสดีครับ